คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เห็ดก็มีแหน่บ่มีแหน่ทุกปีมันก็หลายหลายค่ะ นี่ย่างเข้ามาเพิ่งเจอเห็ดค่ะ นี่เจออยู่จุ่มหนึ่งนี่จุ่มที่สอง นึกว่ามันมีคนมาเก็บแล้วค่ะ แต่ว่าเขายังบ่ทันมาเก็บมันยังย่างเขาเลิกมากเลยค่ะ นัดกับหมู่แต่ว่าเขาอ่อนบ่รู้กันโทรบ่ติด ก็รอเลยเวลานิดๆก็ โทรบ่ติดมาแหละ คนไทยบ้าน ชาแนล ค่ะ ย่างเข้ามาบักลึกค่ะ แฟนย่างเข้ามาเป็นหมู่ ทุกปีคนไทยบ้าน ชาแนล ขี่มอไซค์เข้ามาแม่ค่ะหม่องนี่ มันเป็นป่าที่ เขาเอานอกกันกันไว้ มันไก่หอดหนาละอาทิตย์หน้าเขาสิลาเนาะค่ะ มันก็สิเข้ามาบ่ได้จังซี่แหม ก็คงจะเน่าล่ะค่ะเนี่ยหอดอาทิตย์หน้าเนี่ยค่ะ จุ่มเดียวมึง ป่านี่เป็นป่าเห็ดดำเนาะค่ะมันมีเห็ดเหลือง สิได้เงินเขาบ่บอกกับแฟนอยู่ มันก็ดีกว่าอยู่บ้านนี่ค่ะมันนี้วันเสาร์เนาะค่ะเนาะ เสาร์ที่เท่าไหร่ล่ะ ที่หนึ่งหรือที่สองคนที่วันชาแนลก็บ่ได้เบิ่งปฏิทิน เดือนตุลาเป็นเดือนลาเนาะค่ะเนาะ เดือนนี้ทุกปีสิราคาสามสิบยี่ห้า ปีนี้ว่ามีเห็ดจ้ะ เจ็ดสิบแปดสิบอยู่เลย เห็ดหายาก ป่านี่คนไทยบ้านชาแนลเก็บปีที่แล้ว ปีที่แล้วบ้านได้เฮ็ดงานเนาะค่ะ สี่มือหามือพุ่นนะคะป่าเนี่ยมันหลายหลาย เอาไปก็บ่ไหวแฟนมาหาน้องแรง ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา ช่วงนี้เห็ด บ่ค่อยหลายมันก็โอเคได้ค่ะ ดีก็อยู่บ้านได้ซื้อมา ค่ะ บ่า นิดหน่อย แต่ว่ามื้อนี้สิเอาไว้คนไทยบ้านชาแนลสิมาเก็บทีหลัง สิพาเก็บมันหลายก่อนค่ะ อึบ ผักนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกปีมันหลายค่ะอีหลีเด้อค่ะ ดึงขาเนาะค่ะเป็นปลาเฟิ้นจะขาไม่ยาวเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะหลายค่ะ ยังไม่ได้เน่าอยู่ อาทิตย์หน้าก็สิเน่าแล้วค่ะ เราสิเข้ามากับหมู่มื้ออื่นหมู่ก็ ว่ามันย่างไก่ แต่ว่านัดน้องเขาไว้แล้วก็เลยว่าเออ ปลาไก่จะสิไปใส่ วันนี้ เขาติดต่อเขาบ่ได้เขาบ่รับโทรศัพท์ แต่วันชาแนลก็เลยเข้ามาผู้เดียว มื้ออื่นหาหมู่พาไปป่าใหม่มันสิเน่าแหมค่ะ ผักนี่ ได้ได้แก่ ข้าวบวบ เก็บหมดมือมันหายากแล้วว่างได้เก็บอยู่ลงเด้ค่ะ มีเห็ดเหลืองนำ แล้วไปเฮ็ดงาน มันก็จ่ายภาษีเนาะค่ะเนาะ ฝั่งนี้ยังซ้ำนี่ฝั่งอีกฝั่งนึงสิซ้ำใดเนาะคนที่บ้านชาแนลอยู่ป่านี่ป่าเดียวละมื้อนี่เอ้า คิดว่า แต่ว่าเห็นห้อยคนยางอยู่เด้ค่ะที่แม่นเขามาสำรวจสัตว์บุนี่ พอเขาติดป้ายอยู่ข้างนอกว่า ล่าสัตว์ สิล่าอุ้ยลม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 โอ้ยลายตานี่เลยจะเสียบลม นี่แต่ดอกยังไงจ้ะ มันมีแดดเลยเด้ค่ะ นี่เป็นเวลาเกือบเก้าโมงแล้วเด้ค่ะบ่มีแดดเลย คนที่บ้านฉันเนี่ยของก็ยางเขามาเลยค่ะเห็นบ่ค่ะอยู่ไกลทางนี่ค่ะ เนี่ย เพิ่งพอจุ่มเดียวมันก็ได้ทำนี่ค่ะ ได้ประมาณสองขีดสามขีดนี่ อุ๊ย นี่ค่ะ ขาใหญ่ๆอวบๆ มันก็ไปพุ่น ช่วงละสามสี่ดอกห้าดอกคนเด้ค่ะถ้าเขาได้เป็นเกิดนะคะ ขึ้นอยู่แต่ว่าเขา มันสิมีบ่เห็ดแค่นั้นเอง มันติดกล่อง บางที่กัน คนไทบ้าน ชาแนลก็ไม่อยากโชว์มีดเนาะค่ะ อย่ามันโดนแบน มันเป็นอันตราย มันโชว์ ขาใหญ่ ขาตอนนี้ก้อยค่ะ ถ้าเห็ดปลาเฟิร์นนี่เป็นจังซี่แหละ มีแต่ดังค่ะ ปีนี้เห็ดออกหน่อยเนาะค่ะ มันนั่นมันแรง บ้านเฮาน้ำท่วมโอ้ยเนาะสนอ นี่ค่ะ นะ ดึงเอาก็จับเลึกๆมันได้ค่ะ ถ้าจับอันบ่ลึกนะ บ่ขึ้นแล้วก็ มืน มืนปุ๊บกัน อัน ตัวขาดไหมคะ เหลือแต่ขา เหลือแต่ขากับขาเขาก็ไม่อยากได้ หัวละดอกสองดอก อยู่ใต้ต้นไม้ก็มีเด้อใต้ต้นสนนี่ค่ะ แต่ว่าคนไทบ้าน ชาแนลสิบ่อน พาบุเขาไปถ่ายเก็บแล้วค่ะ โอ้ยพวกเห็ดเหลือง มีเห็ดเหลืองพร้อมดอกนึง มันทะลุใส่บุนี่ค่ะถนนนี่ ได้ยินเสียงเขาต่อกัน ปอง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  ทุกปีมายามใดก็ได้ยินเสียงดีค่ะ อื้อหือพวกเห็ดเหลือง อึ๊บ ดอกแตก มีราคา อยู่ไหนเด็กค่ะ เน่าเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย หลุดอย่างเดียวก็หลุดเน่า ฝนตกปุ๊บเน่าทันที แสดงว่าเพิ่งเกิด ไม่บ่เน่า สี่ดอก ดอกหนึ่ง อุ้ย พวกค่ะเห็ดเหลือง โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บเห็ดใส่ถังก่อนค่ะเดี๋ยวจะย่างออกไปไว้ ข้างถนนเนาะค่ะเนาะ อีพีนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนไทบ้าน ชาแนลด้วยค่ะเด้อ โอ้ยมือไปติดกล้อง สวัสดีค่ะ